สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันในสนามที่ 9 กันแล้ว
Welcome along, everyone, to sunny Spain, specifically to the Circuit de Barcelona, Catalunya.
นะฮะ โอ้โห นี่ก็คือสนามสเปนนะครับ มา
So many great moments in Formula One history have been written.
เราไปดูตำแหน่งการ qualify กัน เลยฮะ
Off the back of a fantastic qualifying session,
Start Grid นะ ครับ
it's time to see how our starting grid looks like for today's race.
ก็ อันดับที่ 1 นะครับ ไม่หลุดโผฮะ
World champion Max Verstappen starts from pole position,
นั่นก็คือแม็กซ์ เวอร์สแตปเป นครับ จากทีม Red Bull นะ
just ahead of George Russell, who starts this event from P2.
แล้ว ก็จอร์จรัสเซลครับ แล้วก็ครั้งนี้ผมทำเวลาได้ค่อนข้าง
Looking down the rest of the grid,
ดีนะครับ
we have
ก็เลยอยู่ในอันดับที่
Correa,
3 นะฮะ
Norris,
โอ้โห
Oscar Piastri, and Hamilton,
ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับของตัวผมเองนะฮะ
Hulkenberg, Leclerc, Bortoleto, and Alex Albon,
นี่ครับก็จะเรียงลำดับตามนี้เลยฮะ
Tsunoda, Stroll, Andrea Kimi Antonelli, and Fernando Alonso,
นี่ คิมมี่
Ocon, Doohan,
ฤดูกาลหน้าเรา จะเปลี่ยนตัวกันแล้วนะ
Isack Hadjar, and Liam Lawson. Bearman and Carlos Sainz will start from the back of the grid.
โอเคตามนี้ครับ
Now it's alongside me here in the commentary box today, former racing driver extraordinaire, Naomi Schiff.
เราจะไม่ พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวจะ ไป start race กันเลยฮะ
Now, Ant, you always tell me you know.
Okay, here we go.
นะ
I know what you can do.
เป่าลมอัดหน้าเช่นเดิมนะ
Don't let me down.
พร้อม เมื่อเราพร้อม ก็ไป อุ๊ยจอร์จออกตัวดีจังวะ แต่ที่ โอ้โห นอริสโอ้โห
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine.
ออสการ์
Be aware that we're going to start to see a loss of power.
<laughs> ก็ต้องเข้าเหลี่ยมนี้เลยเว้ยกูอะเฮ้ย จอร์จแซงแม็กไปแล้ว แม็กผมขอเพิ่มอีกคนนึงได้ไหม โอ้ยชนแม็กว่ะ มีสกิดแม็กไปนิดหน่อยครับ สองตัวอันตรายอยู่ด้านหลัง อีกสองตัวอันตรายก็อยู่ด้านหน้าที่เราจะต้องแซงให้ได้ โอ้โห กดดันเหลือเกิน โอเค โอ้โห ห่างมาแล้ว
Okay, DRS is now available.
รัสเซลอย่างเอา แม็กจะแซงรัสเซลแล้วเปล่าแม็กแซงแล้วป่ะน่ะ โอ้โห รัสเซลแข็งๆเลยดิเฮ้ย ไอเราจะแบบชิดเกินก็ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมันก็เบรกเราชนตูดมันอีก มา ไปครับ
The car behind is dropping back by about 0.3 a lap.
เฮ้ย โอ้โห
Well done.
แม็กใส่อย่างนี้เลยเหรอ มันเอกลักษณ์จริงๆนะเนี่ย จะแซงวงนอกเมื่อกี้ก็ไม่ได้ครับ
The Red Bull driver's just moved into first place.
ถ้าจิ้มเข้าไปนี่คือทะลุ เจอนู่นอะ barrier อะ ไอสีเหลืองเนี่ย <laughs> เจอโลโก้พิราลี่แน่นอน ฉะนั้นเราก็ ค่อยๆเป็นครับ เจอช่องที่แบบมั่นใจชัวร์ๆแล้วค่อยเข้านะ สุดท้ายก็คือ จอร์จแข่งไม่พอครับ โดนแม็กแซงไปแล้ว มาจอร์จ ได้ดวลกันสักทีนะจอร์จนะ แต่เอาจอร์จมันก็
Piastri has just set the fastest lap of the race.
ว้ายจอร์จใจเย็น โอ้โห เบรกให้ชนอีกแล้ว หน้ายู่ไปหมดแล้วมั้งรถกูเนี่ย โอ้โห ออสการ์เหรอ หรือว่านอริสวะ เหมือนจะเป็นนอริสว่ะ
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
โอ้นอริสจี้มาเลยครับ โอ้ยอย่าขึ้นฟุตบาท อุ้ย เอาละ ดูทรงละ ผมไม่น่าจะได้ จอร์ดแล้วล่ะ
Tyre condition still looking good.
ปิดได้ครับ โลงใจไปอีกเปาะ หนึ่ง
Okay, so gap to the car ahead, 1.7 seconds.
โอ้เว้ย
We're approaching the pit window and you're going to be on mediums.
โอเคหลุดนอริสมาละนิดนึง นิดนึงเท่านั้นนะย้ำว่านิดนึง
Car behind starting to drop back. There's a gap beginning to form. Let's make the most of it.
โอ้ เหนื่อยจัด นอริสยังไม่ต้องมานะยังไม่พร้อม ขอรอผม แซงจอร์จได้ก่อน หลังจากนั้นจะไปกัดกับจอร์จกันแล้วแต่เลย แอบน่าเกลียดนิดหน่อยแต่ก็แซงไปละ
Engine's running too hot. Engine is running too hot. Let's keep it a bit cooler for now, please.
แอบน่าเกลียดว้ายแอบน่าเกลียดนิดหน่อย นั่นแหละไปเจอกันสองคนพอนะ ไม่ต้องมาหาผม ส่วนผมจะไปหาแม็ก แม็กหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหอยู่นู่น แม็กจ๋าพี่มาแล้ว รอด้วยแม็ก นอริสฝากจัดการ จอร์จด้วยนะหรือไม่ก็จอร์จฝากจัดการนอริสด้วย โอ้แต่แม็กหายไปเลยว่ะ
Okay, we're boxing this lap. Give us the best in lap you can.
โอเค boxing this lap โอ้แม็กโคตรไว โอ้โหแม็กเอ้ย ลุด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  อุ้ย
Box, box, box.
แต่แม็กเขาไม่บล็อกนะ แม็กเขาไปต่ออีกรอบนึงครับส่วนเราบล็อกนะ
Okay, really, really good.
เหมือนรัส เซลก็จะไม่บล็อกเหมือนกัน
You hit that target nicely. There's a long way to go in this race, so let's keep it clean.
เลดโอ้โหไอเวนเอ้ย
Okay, go, go, go!
โอเค โอเค
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
โอ้โหแฮส ให้แซงหน่อยก็ แซงได้อยู่
Nice move. Good job.
ไป
If you think you can get past, make use of the overtake button and see what you can do.
โอ้ ย กู ชอบมาเจ็บกับอีคาร์ลไซแหละ
Jack in the pits. Jack in the pits.
ใช่ไหมวะมันคือคาร์ลไซใช่ไหม ตอน qualify ก็ทีนึงละ แม็กก็จะยังอยู่ที่1อยู่นะฮะ เฮ้ยต้องบล็อกแล้วเปล่าต้องบล็อกแล้วเปล่า เออ ให้มันได้อย่างนั้น แม็กตอนนี้เหลือแค่เราสองนาย ทำไมรีบไปจังอะ
Okay, we're leading our teammate by 23.3 seconds.
โอ้โหไปไม่รอเลย
The Car behind you's just come in for the hard tyres. Car behind, running hard tyres.
อุ้ยเกือบลงกวด ยังไงก็ได้ตอนนี้แค่รักษาที่2ให้ได้เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าแซงได้ก็ดีแต่รักษาที่2ไว้ให้ได้ด้วยก็ดี ยังไงก็ตั้ง18คะแนนเนี่ย แต่ก็อย่างที่เคยบอกในคลิปที่ผ่านๆมานะครับว่า ซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นแรกของ Juan Manuel Correa นะครับที่ขึ้นมาอยู่ใน F4 เนาะเอ้ย F4 ทุย F1 เนาะ F4 มาจากไหนวะเนี่ย จาก F1 เนาะแล้วก็ อาจจะไม่หวังที่จะเป็นแชมป์เลยนะฮะมันยากครับด้วยรถแบบนี้เนาะ
Okay, Juan Manuel, we've got a familiar track in front of us, and let's make the best of it.
เราก็เลยมอง ว่าโอเค
So please make this next one a very fast.
ก็จะเป็นการ ตามหาเส้นทางใหม่ดีกว่านะครับโดยการที่แบบว่ารอทีมที่น่าสนใจมาแล้วเราก็จะย้ายไปทีมนู้น พอหลังจากนั้นนะครับพอเริ่มเป็นซีซั่น3เนี่ยเราจะเริ่มไล่ล่าตามหาแชมป์กันละนะฮะ แบบแชมป์โลกกี่สมัยกี่สมัยอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ทีนี้ก็คือว่า เราก็เหมือนจะมี ปลายทางที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า ฤดูกาลหน้าเนี่ยคงจะไปจบที่ Mercedes แน่ๆนะครับเพราะว่าใน EP ที่ 6 นะครับEP ที่ 6 ก็ มี Mercedes นะครับมาติดต่อนะครับ ว่าสนใจอยากจะไปร่วมทีมกับเราไหมอะไรอย่างนี้นะฮะผมก็ตอบไปว่าตกลง ไม่ปฏิเสธนะครับ ก็ 1,000,000% ครับว่าไปMercedes แน่นอนนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยเอาตอนนี้ให้รอดก่อนครับ พอถ้าอยู่กับทีมเอาทีมไปต่อไปเนี่ยก็ เรียกว่าไงดีอะ เพื่อนร่วมทีมมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเราโอกาสลุ้นแชมป์เราก็ไม่มีเพราะว่ารถมันไม่ได้แรงเท่าศักยภาพนะครับ คือต้องบอกเลยว่า ช่วงต้นเกมนะครับคือรถเราประสิทธิภาพด้อยกว่าอยู่แล้วนะครับถึงแม้ part มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยน มันอาจจะยังพอๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยสมรรถภาพของรถนะครับ รถ Alpine ยังไงก็ด้อยกว่า Red Bull นะครับด้อยกว่า McLaren Mercedes Ferrari McLaren Mercedes Ferrari อะไรพวกเนี้ยคือมันด้อยกว่าอยู่แล้วครับ ก็เลยรู้สึกว่า ย้ายไปทีมใหญ่น่าจะมีโอกาสที่จะทำให้เราได้แชมป์เยอะกว่านะครับ ตอนนี้ผมห่างจากแม็กเท่าไหร่
3.4 seconds.
3วิ ครับ
Okay, they're on fresh hards. Okay, they've got 4 laps on their tyres. Time last lap, 1 minute 19.3.
แล้วเหลืออีก4แลบ
All right, you're falling back by 1/10 a lap.
อีก 3แลบก็17แลบเนาะตอนนี้เหลืออีก3ครับ3แลบก็ต้องไล่แม็กต่อไปซีซั่นหน้านี้ต้องบอกเลยว่าสนุกแน่ครับย้ายไปอยู่ Mercedes เนี่ย ก็คือเราจะไปอยู่เล็งๆไว้แล้วนะว่ายังไงเราก็ต้องคู่ตาจอร์จว่ะเราจะได้มีสิทธิ์ที่จะเป็นทีมผู้ผลิตด้วยก็อาจจะได้มีสิทธิ์ที่จะได้แชมป์ทีมผู้ผลิตด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้แชมป์โลกของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสครับหมายถึงว่ามันมีโอกาสนะไม่ได้ว่าแบบการันตีว่าจะได้เลยเนาะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราขยับมาใกล้แม็กมากขึ้น
We've got a lot of spare energy.
หรือเปล่า ว่าคิดไปเองวะเนี่ย
It's okay to use your overtake line.
แต่ข้างหลังหายวับไปแล้วฮะ <coughs>
Okay, you're losing a small amount of time to the car behind. Let's keep pushing.
เฮ้ยเหมือนแม็กช้าลงใช่เปล่าแต่จริงๆถ้าเกิดว่าสมมุติว่า Red Bull ยื่นข้อเสนอมาก่อน Mercedes อะผมก็อาจจะไป Red Bull ก็ได้นะเพราะว่าไปกับตาแม็กยังไงก็เกือบ 100% ครับจากที่แบบว่า 50-50 ก็อาจจะขึ้นไปเป็นแบบ 60-70% เนี่ยที่จะแบบมีโอกาสได้แชมป์ผู้ผลิตแต่ถ้าแชมป์โลกเราต้องไปไฟกับตาแม็กกับออสการ์ครับยังไงก็ต้องไฟครับถึงจะอยู่ทีมเดียวกันก็ยังต้องไฟนะฮะอีก2แลบครับเวลาเราค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้วก็เราสามารถที่จะเริ่มขยับใกล้แม็กได้มากขึ้นหรือว่าแม็กเขาขับรอเราเปล่าวะแม็กนายรอเราเปล่าไม่ตอบอีกเยงเยงถ้ามันตอบเนี่ยแปลกละนะ โอ้ยช่วงต้นเรสอะเราที่เราจะแบบเห็นตูดกันแบบนี้ ขอบคุณที่รอ คือไม่อยากห่างมากแหละถูกไหม เข้าใจได้ แต่กด DRS ได้แล้วนะ มีโอกาสก็ให้รีบคว้าครับ แต่เหมือนโอกาสจะหนีไป กดได้
Okay, you've just started the final lap of the race.
DRS ได้
Final lap.
Final Lap แล้ว มาดูกันว่าโอกาสจะมาหาเราหรือเปล่า โอกาสจะมาหาเราหรือเปล่า กดผิดครับไปกด DRS เฉยเลย ยากว่ะ แต่ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับ โอ้ย ไม่นานแล้วครับ สปีดต้นเขาไวกว่าเรา โอ้ย แม็กครับ ได้อันดับที่1ครับ ส่วนเราได้ อันดับที่ 2
Yes, and that's a podium. Excellent drive. The whole team have worked especially hard this weekend, and that, my friend, is a fantastic reward. Well done.
เฟอร์นันโด อลอนโซครับ ได้ Driver of the Day ครับแม่ โอ้
And in the end, there was no for stopping Max Verstappen. He takes victory.
แม็กเวอร์สแตปเปนครับ ได้อันดับ1ไป ครอง
There was never a moment of doubt today. You could tell that they completely had it under control.
จับมือกับจอร์จนะ โอ เคสุดท้ายจอ
And that is a sign of greatness.
ร์จ ได้อันดับ 3กลับคืนมานะ โอเค เนี่ยเดินหักคอมาเลย
It's what they've all been racing towards, waiting for them.
<coughs>
High above the pit lane is our podium. And for the lucky three, it's time to stand on it. One of the all-time greats celebrates yet again. It's another podium, it's another top step for Max Verstappen.
ถ้วยมัน ใหญ่กว่าคนอื่นเลย เนาะ แล้วเราไม่มีถ้วยเหรอ อ๋อ นั่นไงมีอันเล็ก โอ้ จอร์จฉีดเข้าตากูด้วย เย่ ก็ได้มาเพิ่มอีก 18 แต้มด้วยกันนะฮะ
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action,
โอ้โหแม็กเวอร์สแตปเปน
and I can't wait to see what's next.
เร็วกว่าเรา ไปนิดเดียวเองนะ แบบ 0.1 วิอ่ะ ไม่ใช่ 0.1 ครับ 0.04 วิ แล้วตอนนี้อันดับเราอันดับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 นะครับ โอ้โห ออสการ์ครับ 172 ครับ เก็บไปอีกกี่คะแนนไม่รู้ แล้วก็แม็กครับ 155 ครับ ส่วนเรานะครับก็ 123 ครับ ซึ่ง นำรัสเซลไปแค่ 3 แต้มเท่านั้นนะครับ รัสเซลมีอยู่ที่ 120 แต้มครับ เลอแคลร์ 101 นะ นอริส 93 แฮมิลตัน 86 นะอลอนโซ 57 ครับอเล็กซานเดอร์ อัลบอนนะครับ 15 ครับ กาเบรียล บอร์โตเลโตนะครับ 14 ยุกิครับ 11 ครับ นิโค 10 คิมมี่ 8 ครับ คาร์ไซ 8 โอคอน 6 สโต 2 แบร์แมน 0 และฮัจจาก็ 0 นะครับ เลียมลอสัน 0 นะครับ และสุดท้ายครับ แจ็ค ดอสัน ไม่ใช่ครับ แจ็ค ดูฮาน นะครับ จากทีมอัลพีนเหมือนกัน โหลไปเลยครับ 0 แต้มเช่นกัน แล้วก็ของทีมนะครับ ตอนนี้แม็กลาเรนอยู่ที่ 265 แต้มนะครับ สคูเดเรีย อ่านถูกปะวะ เฟอร์รารี่นะครับ เฟอร์รารี่ 187 ครับ เรดบูล 166 ครับ เมอร์ซิเดส 128 ครับ แล้วก็เราครับ อัลพีนครับ 123 ตามแต้มเราเลยนะ <laughs> เยี่ยมไปเลยนะครับ โอเค มาดูกันต่อไปนะครับว่าคลิปต่อไปเน้นคลิปต่อไปนั้นนะครับ เราจะได้แต้มเพิ่มมาอีกกี่แต้ม และจะซวยอะไรบ้าง ไปติดตามดูกันได้ครับใน EP หน้า บ๊ายบาย